줘.
안 보여요.
여기.
응.
어이. 아, 오 케이.
우와.
เนี่ย มีรูมีอะไรเงี้ย มี
นู่นไปดูที่คนเยอะๆเด็ก
เออ 이렇게는 길 있잖아요. 이거는 여기 봐봐. 이거 캐봐, 캐봐. 여기 구 멍.
어,
한번 캐봐. 여기, 여기 구멍.
여기요?
응, 응.
네.
아니요, 다시 캐봐. 여기, 여기, 이 부분. 저 기 말 고.
어 디 요? 여 기요?
이, 여기, 여기.
여기요?
한 번 더.
뭐.
아, 잠깐만 อันนั้นคือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนะคะ วันนี้มาอีกเกาะ อันนี้ชื่อเกาะทกซันนะคะ เกาะทกซันชายไม่ใช่เกาะ
ไอพรเราต้องไปแคะตำ
ชายหาดนะคะ
ไปแคะตำโขดหินได้แล้วแหละ ถึงจะเจอ
เนี่ยมันจะเป็นตัวหอยแบบเนี้ย แต่มันจะอยู่ลึก ลองขุดสิรูแบบเนี้ย ถ้ามันไม่ไต่ขึ้นมาตายมันจะมีอยู่
เนี่ยรู้อย่างเงี้ยเหรอนะ
เออ
รูที่มีถมเนี่ยเหรอ
ก็มันมีรูอ่ะ เพราะว่ามันควัดรูไง มันทำเป็นรู แล้วมันก็เข้าไปซ่อนตัวอยู่ข้างใน นี่มันฉีดน้ำอยู่เมื่อกี้มันฉีดน้ำแฟบขึ้นมาเนี่ย แสดงว่ามันมีตัว เมื่อกี้หนูเห็นมันฉีดน้ำขึ้นมาตรงเนี้ย
ไหน
ลองขุดดู เอ
นี่เหรอ
อ ลองขุดดู เห็นเหมือนมีตัวอะไรมันพ่นน้ำขึ้นมาน่ะ
ได้แล้วหนึ่งตัว
อะไร
ไง
หอยมีไอ้นั่นไหม ตายหรือยังอ่ะ ดูดีๆสิ นะ แม่ เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ลองดู ตายป่ะ
น่าจะตายแล้วนะเนี่ย ลองขุดดู ถ้ามันเป็นรูอย่างนี้คือมันเป็นหอย ได้หอยหนึ่งตัวนะคะ หอย
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือตายเหรอ ไปหาที่อื่น ถ้ามันฉีดน้ำยองจัวโดโบดาลูอีละแค
응.
물 쑥 들어면 이거
อะไรจี
이거 소 금 해야 되 는 거
여 기 좀 봐 봐.
อ่ะ
예 요?
여 기 좀 캐봐.
이거요?
그래. 조금 깊게 캐봐.
이렇게 좀 이렇게 루.